สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำมังคุดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เราใช้มังคุดอยู่ที่ประมาณ 8 ขีดนะคะ ถ้วยนี้เราชั่งมาแล้ว แล้วกุ้งเนี่ยจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้เรา ลวกเสร็จแล้วนะคะ ในใบสะระแหน่ อันนี้หอมหัวแดงเราใช้อยู่ประมาณ5หัวนะคะ พริกขี้หนูสวนกับพริกจินดาสดเนี่ยเราใช้ อยู่ที่ประมาณ 10-15 เม็ดนะคะ แล้วก็มะนาวนี่ไม่เต็มลูกนะคะ เราจะใช้แค่ประมาณสัก2ซี่ก็น่าจะพอ เดี๋ยวเราไปลงมือแกะไอ้มังคุดกันก่อนนะคะ ใส่น้ำปลา ช้อนแกงหนึ่งนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทราย ช้อนเล็กๆช้อนหนึ่งนะคะ ก็บีบมะนาว สัก2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ยังไงเราค่อยเพิ่มเติมที่หลังได้นะคะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไป ระวังนะคะ เวลาบีบมะนาวถ้าเม็ดมันลงมันจะขมได้นะคะ พริกค่ะ พริกเราใส่หมดเลย เอาแซ่บๆเลยนะคะ ใส่หอมแดงค่ะ หอมแดงลงไป ใส่มังคุดลงไปค่ะ ใส่กุ้งค่ะ คนให้ทั่วๆนะคะ สะระแหน่โรยไปนิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ ยำมังคุดกุ้งสดของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ยำมังคุดกุ้งสด ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ